ครับสวัสดีครับก็สวัสดีครับผมโค้ชแขกนะครับวีรยุทธ์วินอับดุลรอห์มานนะครับวันนี้ก็ทำคลิปวิดีโอนะครับลงในเพจไทยฟุตบอลโค้ชนะครับก็ติดตามกันได้นะครับวันนี้จะเป็น EP แรกนะครับก็ รายการนี้ก็จะเป็นชื่อรายการ Pep Talk นะครับก็จะเป็นรายการที่ไปออนไลน์คุยกับบรรดาโค้ชชื่อดังต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับอาชีพจนถึงระดับเยาวชนนะครับวันนี้เป็น EP แรกนะครับก็ ได้เกียรติรับเชิญจากโค้ชเต้ยนะครับภานุพงศ์ผิวอ่อนนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับก็ เรียนเชิญเลยครับโค้ชเต้ย
สวัสดีครับโค้ชแขกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้โห ก็เจอกันอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เรียนโปรครับยินดีด้วยครับผลการ
ครับ
อบรมผ่านหมดเลยนะครับ
ครับก็ยินดีกับโค้ชแขกด้วยนะครับที่เราก็จบพร้อมกันครับ
ครับ วันนี้ก็ เอาแบบสบายๆเนาะคุยกันไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
<laughs> ก็วันนี้อยู่ใน EP แรกของกับผมเนาะ
ครับ
เกริ่นทักทายกันไปแล้วนะครับก็อยากจะรู้สารทุกข์สุขดิบครับก็ตอนนี้ โค้ชเต้ยทำอะไรอยู่ครับ
ครับปัจจุบันก็
เรื่องของฟุตบอล
ตอนนี้นะครับก็เพิ่งไปเขาเรียกว่าเป็นประธานเทคนิคให้กับทีมเซมิโปรลีกนะครับในโซนกรุงเทพสโมสรลูกอีสาน
อืม
FC นะครับ
ครับ
ก็จบเป็นระดับ2นะครับก็ต้องรอดูว่าโซนกรุงเทพนั้นเนี่ยจะประกาศให้ลำดับ2ได้ขึ้นชั้นหรือเปล่าเพราะว่าเราก็รอดูสถานการณ์อยู่ทางผู้ใหญ่ก็ยังไม่ให้ผมไปไหนก็ยังรอฟังข่าวจากสมาคมอยู่ครับก็เลยรอลุ้นอยู่ว่าทีมจะได้ขึ้นที3หรือเปล่า
ครับ และนี้เรื่องของ ธุรกิจฟุตบอลส่วนตัวครับเห็นว่าเปิดอะคาเดมี่ใช่ไหมครับ
ครับอ๋อธุรกิจฟุตบอลนะครับก็ทำ Academy นะครับชื่อว่า GFFA Academy นะครับก็เป็น Academy ที่ให้คนทุกเพศทุกวัยออกกำลังกายได้ตั้งแต่อายุ3ขวบ
อ๋อ
3ขวบ8เดือนขึ้นไปจนถึงตอนนี้อายุเยอะสุดก็59ปีมาเรียนฟุตบอล
อืมครับ
สำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่ชอบกีฬาฟุตบอลนะครับไม่ใช่ว่าสอนเฉพาะนักกีฬาที่ไปเป็นอาชีพอย่างเดียวเราสอนให้คนเล่นฟุตบอลที่ให้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
หรือบางคนอยากออกกำลังกายด้วยฟุตบอลแต่ไม่มีเพื่อนก็มาออกกับเราได้
ครับแล้วพอจะแชร์ความรู้หน่อยได้ไหมครับเรื่องของรูปแบบการจัดการที่โค้ชเต้ยทำเอาไว้นะครับ
ครับการจัดการของเรานะครับส่วนใหญ่เราก็จะเลือกผู้ฝึกสอนอันดับแรกก่อนนะครับผู้ฝึกสอนสถานที่ผู้ฝึกสอนเนี่ยอยากจะได้คนส่วนใหญ่ที่เป็นอดีตนักฟุตบอลมาไม่จำเป็นต้องเป็นไทยลีกทีมชาตินะไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นนักบอลโรงเรียนก็ได้แต่ให้มันมีกลิ่นของการเตะฟุตบอลหรือมีเฮ้ยคุณเคยเตะบอลมาก่อนเข้าใจฟุตบอลแต่ไม่ใช่ว่ากีดกันว่าคนไม่ใช่นักบอลมาทำมาผมไม่ได้ไม่ใช่นะครับแต่เราก็เปิดโอกาสให้เหมือนกันแต่ว่าเราจะเน้นในกลุ่มคนนี้ส่วนใหญ่เพราะว่าฟุตบอลเนี่ยต้องบอกตรงในการสอนเด็กๆจนไปถึงคนที่อยากเตะบอลเป็นเนี่ยมันต้องสาธิตพอสาธิตเนี่ยมันก็ต้องหาคนที่เขาสามารถทำให้หายเขาเรียกว่าให้หายสงสัยให้เข้าใจให้เห็นภาพเพราะว่านักกีฬาของเราจะได้ทำได้ดีประมาณนี้ครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือหญ้าเราต้องสอนใช้หญ้าจริงเพราะว่าผมจะเน้นเลยว่าสนามฟุตบอลต้องหญ้าจริงเท่านั้น
อืม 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 อ่า มันก็ อืม สนะ
ยิ่งเฉพาะบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศเขตเมืองร้อนเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าหญ้าจริงเนี่ยมันเหมาะสมกว่าหญ้าเทียมแต่อาจจะหายากหน่อยในเมืองอันนี้ก็บอกตรงว่าหายาก แต่ตอนนี้เราก็ได้สนามหญ้าที่เรามีพันธมิตรอยู่ก็ยังใช้ได้ดีครับ
ก็ ครับก็แสดงว่าก็ยังคงอยู่ในหลักการ coaching เนาะก็ต้องมันอยู่ในหมวดของหนึ่งในการ coaching นะต้อง demonstrate ให้ได้เนาะต้องสาธิตให้ได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็โค้ชเต้ยก็ทำทุกรุ่นเลยนะครับมีจนถึงรุ่นโตด้วยใช่ไหมที่เขาแบบเหมือนเป็นคนโตเลย
อาวุโสเลยครับ
อ๋ออาวุโสเลย
อาวุโสเลย50กว่า60เลยตอนนี้ยังไม่เกิน60เยอะสุดคือ 59ปี
แล้วเพราะอะไรเขาถึงเขาเพราะอะไรเขาถึงมา
แต่ส่วนใหญ่อายุ 45
มาเรียน
หนึ่งนะครับเขาอยากมีเพื่อนเตะฟุตบอล
อืม
สองก็คืออยากเตะฟุตบอลให้ดีขึ้นก็คืออ่ะสมมติโค้ชแขกทำงานหรือในองค์กรองค์กรหนึ่งได้เลื่อนตำแหน่งหรือเขามีทีมฟุตบอลเชื่อมสัมพันธ์กันเงี้ยบางทีผู้บริหารหรือคนในที่ทำงานในแผนกเดียวกันเงี้ยเตะบอลไม่ค่อยเก่งเขาทำยังไงเราจะเล่นบอลกับเพื่อนได้ดีขึ้นเขาก็เลยออกกำลังกายกับเราแล้วก็เรียนรู้การเตะฟุตบอลที่ถูกวิธีเขากลับไปเล่นก็ดีขึ้นแล้วก็
ครับ อืม
happy นะ นักธุรกิจหลายๆคนก็มาเรียนฟุตบอลกับผมผมก็ชอบนะเพราะว่าเขาส่งเขาเรียก report กลับมาว่าโค้ชครับผมเตะบอลดีขึ้นผมแปบอลตรงแล้วแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว
เออครับ
อันนี้คือการพัฒนาคนส่วนหนึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นนักบอลอาชีพเดียวแค่ขอให้คุณเล่นบอลได้ดีขึ้นกับวันแรกที่คุณมาหาเราเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ละ
ใช่ ใช่แล้วเขาก็เหมือนเขาได้มาออกกำลังกายด้วยเนาะแล้วก็เหมือนแบบ
ใช่ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นแบบ feel คล้ายๆแบบ เหมือนเราได้เติมเต็มในวัยเด็กเขาอะที่เขาไม่มีโอกาสเนาะพอเขามีกำลังทรัพย์มีอะไรต่างๆแล้วเขาก็อยากจะลองมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ฝึกฟุตบอลที่ถูกวิธีกับเรา
ครับใช่ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับโค้ชแขกอันนี้สำคัญเลยเชื่อไหมผู้หญิงก็มาเตะบอลกับผมเยอะ
อืมก็ อืม
วัยทำงานด้วยนะนักศึกษามหาลัยก็มีแบบอยากเตะบอลเป็นหนูชอบฟุตบอลค่ะโค้ชหนูอยากเตะบอลแต่ไม่รู้จะเตะกับใครแล้วก็บอกมาได้เรายินดีสอนแล้วก็มีครับมีผู้หญิงมาเรื่อยๆแต่ไม่ได้เยอะอาจจะมาหนึ่งคนสองคนมาสลับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็มีอืม
อืม อืมครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับก็ โค้ชเต้ยก็จะเก่งในเรื่องของการจัดการบริหารนะครับ
ครับครับ
<coughs> ก็อันต่อไปนะครับผมอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเกมโมเดลเกมโมเดลของโค้ชนะครับในมุมมองของโค้ชเต้ยอะโค้ชเต้ยชอบแบบไหนบ้างเกม
ถ้า พูดถึง Academy ใช่ไหมครับ
โมเดล หรือ Academy ด้วยครับแล้วก็สไตล์ของ game model ที่โค้ชเต้ยได้เอา game model ที่เป็นของตัวเองเอามาใส่ใน Academy ของเราไหมหรือว่า
อืม อืม
รอที่จะเตรียมใส่ใน
อืม
ฟุตบอล semi-pro ที่โค้ชเต้ยได้ทำอย่างเงี้ย
อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ย game model ของผมเนี่ยมันง่ายมากเลยคือการเขาเรียกว่าเทคนิคการควบคุมบอลและส่งบอล
อืม
อย่างมีประสิทธิภาพก็คือแบบฝึกต่างๆจะเริ่มแต่ง่ายสุดจับบอลส่งบอลเคลื่อนที่ support แต่เทคนิคทั้งนั้นเนี่ยผมจะดูก่อนว่านักบอลที่เราจะสอนเนี่ยเราใส่ให้เนี่ยมีความสามารถระดับไหน
ครับ
เราจะมีแบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็บวกกับการตัดสินใจ
อืม
ตรงนี้สำคัญมากคุณรับบอลได้คุณส่งบอลได้คุณเคลื่อนที่ได้สำคัญที่สุดคือเวลาคุณไม่มีฟุตบอลล่ะเพื่อนมีฟุตบอลถูกไหมครับทีมหนึ่งมี11คน
อืม
คนหนึ่งคนจะมีลูกบอลในเวลาเหลืออีก10คนที่เหลือไม่มีลูกบอลจะทำอะไรระหว่างนั้นตรงนี้แหละเราจะสอนให้เขาคิดเป็นเล่นเป็นภาพรวมเป็นเราจะค่อยๆสอนไปครับ
อืม ครับ
game model ของผมคือการ control บอลส่งบอลการตัดสินใจเนี่ยแหละครับคือ3ปัจจัยหลักๆที่ผมสอนที่ Academy ผม
ก็คือเน้นในเรื่องของเทคนิคแล้วก็ skill ถ้าเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม แล้วถ้าระบบการเล่นนะครับ game model ในระบบการเล่นโค้ชเต้ยชื่นชอบระบบไหน
ก็เราจะเริ่มตั้งแต่ เราจะเริ่มตั้งแต่ เด็กเล็กก่อนก็ต้องเล่นไซส์เล็กถูกไหมครับ
ครับ
รุ่น5ขวบ4ขวบ5ขวบเนี้ยแล้วก็เล่นไซส์เล็กเริ่ม3คน2คนไล่ไปเรื่อย5คน7คน9คน11คนค่อยๆตามโตตามอายุแต่ที่สำคัญนะครับจะบอกว่า Academy ของเราเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยมันเราต้องแบ่งเป็นบ่อ3บ่อคือว่านักกีฬาเนี่ยบางทีพอรุ่นอายุ20ปีขึ้นไปที่ไม่ใช่นักบอลอาชีพหรือไม่ได้อยากเป็นนักบอลนะ
ครับ
เขาจะเตะบอลแต่ว่าความเก่งเขาไม่เท่ากันเราก็ต้องแบ่งเขาไปกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่3 จะเป็นแล้วกลุ่มที่2เกือบเป็นกลุ่มที่1คือเริ่มต้นเลยหัดแปบอลเลยมันก็จะปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับเขาไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนบอลอาชีพแต่ถ้าเกิดทีม
ครับ
semi-pro เนี่ยผมบอกเลยว่าผมต้องการความเข้มข้นคือ1ความรับผิดชอบความตั้งใจการซ้อมบอลคือคุณไม่เก่งผมไม่เคยว่านะขออย่างเดียวตั้งใจตั้งใจเล่นตั้งใจซ้อมเต็มที่ทุกครั้งในการลงสนามช่วงเบรกกินน้ำสนุกสนานได้
ครับ อืม
อย่าเล่นกันเวลาซ้อมผมขอแค่นี้แล้วก็ทัศนคติที่ดี
อืม ก็เหมือน ทัศนคติใช่ไหมอืม
ต้องไปด้วยกันเชื่อมั่นในทีมโค้ชและผู้บริหารว่าเฮ้ยเราทำให้คุณเล่นดีขึ้นนะผมบอกตรงผมเป็นโค้ชหรือประธานเทคนิคที่ต้องการให้นักบอลอยู่กับผมไม่นานอันนี้โค้ชแขกงงไหม
อ่า หมายถึง
คือเล่นกับผมเนี่ย6 เดือนแล้วไปเหอะ
เพื่อเขาจะได้ไปเติบโตต่อต่อยอดต่อ
ใช่ผมอยากให้คุณย้ายสโมสรไปเล่นทีมที่ดีขึ้น
อืม
เราชอบส่งเสริมเด็กส่งเสริมนักบอลที่ขาดโอกาสไม่จำเป็นต้องเด็ก20 21นะบางคนอายุ25 26เล่นแต่บอลเดินสาย
ครับ
อยากเล่นบอลอาชีพ มาอยู่กับเราแล้วไปแล้วก็ทำได้หลายคนก็ไปเล่นที3ที2แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงที1
อืม อย่างนี้สี่สี่
เราก็พยายามทำตรงเนี้ย
สี่สิบสี่สิบอย่าง40กว่าอย่างผมไป test ได้ไหมครับ
40มาได้แต่เราบอกอันนี้เรื่องหนึ่งนะสำคัญนะโค้ชแขกเราต้องไม่หลอกกันมีความจริงใจต่อกันนี่คืออีกหนึ่งข้อสำคัญของโค้ชฟุตบอลนะที่เราเรียนกันมาคือเราต้องมีความจริงใจกับนักกีฬาเราต้องคุยกับเขาต้องถามว่าจริงๆถ้าเกิดคนมาถามเงี้ยผมไม่ได้โค้ชที่ว่าเฮ้ย
<laughs> อ่า อืม อืม
อีกนิดนึงได้นะจะเอาแต่เงินเขามันไม่ใช่เราก็บอกความเป็นจริง40เป็นไปได้ไหมครับผมบอกเป็นไปได้ครับแต่มันมีไม่ถึง
อืม
0.1%
อ่า
เข้าใจความหมายไหมอ้าวก็ผมก็พูดจริงๆอ่ะแต่ว่าเราก็อธิบายเหตุผลด้วยเพราะอะไร1อายุ2คุณร่างกายคุณเนี่ยมันต้องมาบิ้วใหม่แล้วมันเป็นไปได้ไหม กว่าจะสร้างให้แข็งแรงเท่านักกีฬาอาชีพ3ความสม่ำเสมอทุกอย่างมันเกิด
<laughs> ครับ
ขึ้นจากการฝึกซ้อมถูกไหมครับนักบอลอาชีพเนี่ยมันต้องซ้อมแล้วซ้อมอีกซึมเข้าไปเรื่อยๆแล้วค่อยพัฒนาต่อไปแต่คุณมาเริ่มต้นใหม่มันไม่ทันแล้ว
อืม
เราก็จะบอกเขาตรงเราค่อนข้างจะถือเรื่องนี้มากครับคือเราต้องพูดตรงๆกับผู้ปกครองและนักกีฬา
อืม ครับ
ประมาณนี้ครับ
แล้วก็คำถามสุดท้ายครับก็จะถามเรื่องของเมื่อจบ pro license ไปแล้วเนี่ยครับมีการจะมีอนาคตอะไรไหมครับในการต่อยอด
แน่นอนครับ
ครับ
เราเป็นคนชอบฟุตบอลเหมือนกันเราเป็นคนที่อยากพัฒนาฟุตบอลไทยเหมือนกันเราอยากเห็นฟุตบอลไทยประสบความสำเร็จทุกรุ่นอายุ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องทำงานในวงการฟุตบอลแต่ว่าจะได้ทำงานในวงการฟุตบอลไทยหรือต่างประเทศผมก็ไม่รู้ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ผมก็ต้องสร้างเขาเรียกว่าสร้างชื่อสร้าง รอยพิมพ์ของผมเอง บางคนก็ดูว่าไอ้โค้ชเต้ยเป็นลูกโค้ชตุ๊กได้ชื่อเสียงมาเพราะนามสกุลก็มี
ครับ
หรือบางคนไม่มั่นใจตัวเราก็มีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเรียน pro license เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าพวกเราเก่งนะโค้ชแขก
ใช่ใช่
แต่มันหมายถึงว่าพวกเราเนี่ยมีคุณภาพในการทำงานสากลตามหลักสากลทำงานได้ทั่วโลก
เราพร้อม ใช่ เราพร้อมใช่ ใช่ใช่
เรามีคุณภาพในระดับนี้ ส่วนความ มันพิสูจน์กันด้วยพัฒนาการของทีมถูกไหมครับสมมุติว่าทีมเนี้ยผมมาทีมนี้หนีตกชั้นทุกปีถาผมได้คุมทีม
ครับ อื้ม
ถ้าเกิดจบเลขตัวเดียวอ่ะถือว่าพัฒนาไหมอันนี้เป็นคำถามที่ผมถามไปนะ สมมุติทีม
อืม
นี้อยู่ระดับทีมกอไก่อยู่กลางตารางที่5ที่6ที่7ที่8มาตลอดผมเข้าไปทำทีมนี้จบติด1ใน3ติด1ใน2ติด1ใน4เงี้ยมันหมายความว่าพัฒนาการทีมมันเปลี่ยนไปไหมอันนี้แหละผมคิดว่าผมมีศักยภาพพอที่จะทำให้หลายๆทีมเนี่ยสามารถพัฒนาไปด้วย แล้วก็สามารถไปสู่เป้าหมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกอย่างจะไปถึงเป้าหมายต้องมีแรงสนับสนุนที่ดีพอทำงานคนเดียวไม่ได้ครับบอกเลยต้องทำงานเป็นทีม
อืม ใช่ก็สมัยนี้มันก็ต้องมีทีมงานด้วยนะที่รู้ใจแล้วก็เขาทำงานเป็นแล้วเขาเป็นมืออาชีพ
ใช่ครับ ใช่ต้องเชื่อมั่นกันนะ
ใช่ใช่
ต้องจริงใจกันนะต้องไม่แทงข้างหลังนะ
อ่าใช่ใช่
เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนอันนี้เราก็เล่าให้ฟังเพราะว่า
อืม
เราต้องทำงานด้วยกันกับหลายๆคนในประเทศไทย
ใช่ก็สนับสนุนโค้ชไทยครับทำงานด้วยกันเพราะว่าเรา
ใช่ครับ
ก็ มีองค์ความรู้ที่พร้อมนะครับแล้วก็เหลือกันแค่โอกาสกันทั้งนั้นนะครับในแต่
ใช่ครับ
ละคนนะแต่ละคนไม่ว่าจะเรียนทุก
อืม
license อะเนาะเขาก็พยายามต่อยอดที่จะไปทำอาชีพอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ขึ้นชื่อว่า license อะเนาะมันไม่ใช่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นใบปริญญาตรีอันนี้
ผมเชื่อนะโค้ชแขก
license มันเหมือนเป็นใบที่อนุญาตทำงาน แต่มันก็มีขั้นมีระดับของมัน
ใช่ครับว่าเราอยู่ในมาตรฐานของเขา
ใช่ ก็ประมาณนั้น
มันไม่ใช่อุ้ยเก่งมันไม่ใช่เก่งมันคือมาตรฐานการทำงานที่เป็นหลักสากลและเขายอมรับเราในการทำงานเท่านั้นเอง
ใช่ ครับ
ส่วนเก่งไม่เก่งเนี่ยแฟนๆเป็นคนตอบผู้บริหารเป็นคนตอบเราไม่สามารถไปพูดเองได้เฮ้ยผมเก่งอย่างนี้
ใช่ ก็อยู่ ใช่อยู่ที่ผลงานอยู่ที่ผลงาน
ผมพูดไม่ได้ ใช่แล้วก็ผมจะบอกโค้ชแขกเนี่ยถามบอกโค้ชทุกคนเลยจะมีโค้ชสักกี่คนเนี่ยทำงาน
เนาะ
2-3 ปีแรกประสบความสำเร็จเลยส่วนใหญ่ 99% เจ๊งหมดอ่ะผมบอกเลย
ไม่มีใช่กรุงโรมมันไม่สามารถสร้างเสร็จในวันเดียวอ่ะ
แต่ว่า มันใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง
ใช่ไหมมันต้องใช้เวลา ใช่มันต้องใช้เวลา
ใช่ มันอย่างเงี้ยแหละมันอยู่ที่ผลลัพธ์แล้วผมก็อยากฝากบอกนะแบบอยากให้โค้ชไทยทุกคนนะได้มีโอกาสทำงานนานๆขึ้นสักครึ่งฤดูกาลหรือ1ฤดูกาลไงอย่าเพิ่งรีบเชิญกลับบ้านก่อน ผมอยากเห็นเอาจริง
ครับ
ผมอยากเห็นนะบางทีมันทีมฟุตบอลมันมีช่วงขึ้นช่วงลงถูกไหมครับบางจังหวะมันลงแต่ว่ามันลงยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ให้โอกาสสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แหมดูโค้ชแขกนี่ผมยังเชียร์เลยฤดูกาลที่แล้วอ่ะโค้ชเตี้ยวผมเนี่ยท่านประธานเนี่ยถือว่าสุดสุดเหมือนกันดึงทีมกลับมาได้เนี่ยมันก็เป็นศาสตร์และศิลป์เหมือนกันนะพวกนี้มาต้องมาวิเคราะห์กันอีกเยอะ
สุดสุด ก็ โอ้โค้ชเตี้ยพี่เตี้ยก็ทำงานกันช่วยกันทำงานกันแบบโอ้โหเหน็ดเหนื่อยเลย นะครับกว่าจะได้ เลขที่ดีผลงานที่ดี
มันทำงานเป็นทีมไง มันไม่ใช่ว่าทำคนเดียวไงผมเข้าใจ
ใช่ใช่ อืมก็โอเคครับอันนี้ก็เป็น รายการที่แบบคุยกันแบบ
สบายสบาย
สบายๆเนาะแล้วก็คุยไหลกันไปเรื่อยๆแล้วแต่ก็เราก็มีหัวข้ออย่างหัวข้อในวันนี้ก็เรื่องของ ตัวของโค้ชแล้วก็มาแชร์ในเรื่องของ
<laughs> ครับ
ธุรกิจที่โค้ชทำอยู่
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกัน
ครับ
EP ต่อไปแล้วก็คงมีโอกาสได้เจอกันอีกเจอกันอยู่แล้วแหละ
ได้ครับอาจจะพบกับโค้ชไปเรื่อยครับอาจจะไปเยือนประจวบ
อ่า โค้ชเต้ยก็มี เพจส่วนตัวด้วยเนาะ
<laughs> นี่ครับเพจโค้ชเต้ยครับภานุพงศ์ผิวอ่อนเนี่ย
ครับ
search เจอเลยภาษาไทย
ครับก็เข้าไปดูได้นะครับพวกเราก็พยายามจะทำพวกสาระดีๆอย่างเงี้ยแหละครับเกี่ยวกับเรื่องของการ
เจอได้เลย ได้ครับ ครับ
coaching ต่างๆแล้วก็
ครับ
เรื่องของมุมมองในการพัฒนาฟุตบอลไทยนะครับเพราะว่าเราก็คิดว่าเราเป็นโค้ชคนไทยก็มีศักยภาพพอนะครับเพราะว่าเรื่องขององค์ความรู้หรือว่าเรื่องของการเรียนอะไรต่างๆเราก็เรียนมาพร้อมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ฝากสนับสนุนโค้ชไทยทุกคนนะครับ
ครับไทยช่วยไทยครับโค้ชแขก
แล้วก็เป็นกำลังใจ ฮะ
ไทยช่วยไทย
ใช่ไทยช่วยไทย <laughs> ได้โอเคก็เดี๋ยวลากันไปตรงนี้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่กับ
<laughs> ครับ
EP ต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับโค้ชแขกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ